ของชิ้นที่ราคาถูกที่สุดในแบรนด์ Louis Vuitton นะคะคืออะไรราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะต้องไปสอยตามแน่นอนเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมอสนะคะแล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้นะคะมอสจะพาทุกคนไปชมหมวดสินค้าต่างๆที่ราคาถูกที่สุดของแบรนด์ Louis Vuitton นะคะ โดยที่มอสจะอ้างอิงจากราคาที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ วันนี้เนี่ยมดอ้างอิงราคาจากเว็บไซต์ Official เมืองไทยมาเลยนะสำหรับคนดูที่อยู่เมืองไทยนะจะได้มีไอเดีย หรือว่าใครที่อยู่เมืองอื่นเนี่ยก็สามารถไป search ราคาที่มันเป็นราคาของเมืองของคุณเองได้นะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย ถ้ามันถูกที่สุดในเมืองไทย มันก็น่าจะถูกที่สุดในประเทศของคุณนั่นเอง และถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามโมสไว้ได้เลยนะคะ ที่ช่อง Catzilla Most นี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าโมสอัปโหลดคลิปมาให้ดูทุกๆ สัปดาห์เลย คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่แรกเลยดีกว่านะคะ ซึ่งหมวดหมู่นี้เนี่ยเป็นหมวดหมู่ยอดฮิตเลยที่หลายคนสงสัยว่าของ Louis Vuitton เนี่ยราคาถูกที่สุดคือชิ้นไหนนั่นก็คือหมวดกระเป๋านั่นเองค่ะ กระเป๋าที่ราคาถูกที่สุดของ Louis Vuitton ที่โมสไปค้นมานะก็คือกระเป๋าใบนี้เลย กระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Speedy ยี่สิบห้า ค่ะ ใบนี้เนี่ยรังสรรค์ขึ้นจาก Monogram Canvas ผิวสัมผัสอ่อนนุ่ม เหมาะสำหรับใช้เป็นกระเป๋าคู่ใจในสไตล์คนเมืองค่ะ กระเป๋า Speedy รุ่นใหม่นี้นะคะจะได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น Express ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการขนส่งด่วนในยุคสมัยนั้นนั่นเอง ทว่ายังคงรักษาความโดดเด่นเหนือกาลเวลาของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ด้วยรูปทรงเฉพาะตัว หูจับหนังแบบกลม และแม่กุญแจสลักลายอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะหลายๆคนก็จะเห็นว่าเขาจะมีมาทั้งแบบที่มีสาย strap มาให้นะคะ แล้วก็ไม่มีสาย strap ด้วย ใบนี้ที่ราคาถูกที่สุดเนี่ยจะเป็นใบแบบที่ไม่มีสาย strap ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ และหมวดต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดของรองเท้านั่นเอง รองเท้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ รองเท้า Louis Vuitton Half Boot ส้นแบนรุ่น Drops นะคะ รองเท้า Half Boot ส้นแบนรุ่น Drops อันนี้นะคะทำมาจากยางแบบเงาที่สามารถกันน้ำได้ในระดับสูง ซึ่งเป็นการผสมผสานความมีสไตล์เข้ากับการใช้งานได้อย่างลงตัว รุ่นนี้สลักลายโมโนแกรมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Louis Vuitton และมีให้เลือกระหว่างสีดำคลาสสิกกับสีชมพูอ่อนส่วนความสามารถในการกันน้ำนั้นรับประกันได้เลยค่ะว่าสมบูรณ์แบบ เพราะว่าบูทคู่นี้เนี่ยเขาหล่อมาจากแม่พิมพ์ชิ้นเดียวแทนที่จะใช้การประกอบชิ้นส่วนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าพวกของแบรนด์ที่เป็น Luxury เนี่ยเขาจะใส่ใจในหลายๆเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบูทนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันเป็นบูทยางใช่ไหม แต่ว่าเขาใส่ใจมากว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นบูทยางเนี่ย ตัวเวลาที่ใช้งานเนี่ยมันจะต้องกันน้ำได้ดีมากๆนะคะ ทำให้เขาหล่อขึ้นมาเลยเป็นแบบว่าชิ้นเดียวเลยเนาะ ไม่มีรูไม่มีอะไรที่แบบจะทำให้น้ำเนี่ยสามารถเข้าไปได้ เยี่ยมมากๆค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นสินค้ามาจากหมวด Eyewear นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าราคาที่มันเป็นราคาแบบถูกที่สุดสำหรับหมวดนี้เนี่ยเขามีมาให้หลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ โมสก็เลยจัดเต็มมาให้ทุกคนดูเลยเผื่อว่าใครที่อยากจะได้แว่นตาอยู่เนี่ยจะได้เลือกเอาเลยนะคะ จากอันที่โมสจัดอันดับมาให้ในวันนี้ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะจะเป็นแว่นตารุ่นแมนฮัตตันค่ะ แว่นตากันแดดรุ่นแมนฮัตตันนะคะ เผยความโดดเด่นด้วยรูปทรง cat eye ขนาดใหญ่พิเศษ ช่วยเสริมลุคที่ดูทันสมัยให้กับทุกสไตล์ของคุณ ดีไซน์สุดคลาสสิกค่ะมาพร้อมกับเลนส์ที่ขนานกับขอบแว่นทำให้ด้านหน้าเรียบหรูแล้วก็ดูโมเดิร์นมากๆนะคะ แต่ว่าตกแต่งรายละเอียดอันเป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์นะคะ ก็มีทั้งพวกหมุด แอล วี ด้านหน้านะคะ สัญลักษณ์ louis vuitton แบบนูนที่ขาแว่น แล้วก็ยังมีเลนส์สัญลักษณ์ที่มี แอล วี Circle อยู่ด้วยเนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะทุกคน แต่อย่างที่บอกไปยังมีอีกหลายๆรุ่นให้เลือกกันเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ รุ่นต่อไปนี้นะคะจะเป็นแว่นตากันแดดรุ่น La Grande Bellezza ซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะคะจะทำขนาดใหญ่มาเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงความหรูหราเหนือกาลเวลา จุดเด่นเลยนะคะจะเป็นตัวกรอบนะคะที่เขาทำออกมาให้มันดูอ่อนโยนนะคะ ลงตัวด้วยขอบที่โค้งมนส่วนคานแว่นนะคะ ช่วงบนจะให้ลุคที่ดูทันสมัย ก็การที่ประกอบแว่นเนี่ยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอย่างมากเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็เลนส์ของแว่นตาตัวนี้นะคะอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีขอบเพื่อพื้นผิวที่แบนราบ รายละเอียด Hallmark House นะคะ มีหมุด แอล วี เล็กๆด้านหน้า แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ louis vuitton ที่ขาแว่นอีกด้วย ราคาก็เท่ากันเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะไปไปดูที่รุ่นต่อไปกันเลย เผื่อว่าสองอันนี้เนี่ยยังไม่ถูกใจค่ะ รุ่นต่อไปนี้นะคะ ชื่อน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็คือรุ่น My Fair Lady ค่ะ แว่นตากันแดดรุ่น My Fair Lady นะคะ เป็นแว่นตากันแดดสไตล์ feminine อันน่าทึ่งที่บอกเลยว่าต้องมีค่ะ เพราะว่ามีรูปทรง cat eye ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็การใช้เหลี่ยมมุมที่ซับซ้อนด้านหน้าเนี่ยทำให้มันดูเป็นเอกลักษณ์มากๆ ขาแว่นขนาดใหญ่นะคะ เผยให้เห็นลาย Essential V นะคะ ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการระลึกถึงโชว์ครั้งแรกของนิโคลัสกิสเกียสำหรับ louis vuitton หมุด iconic ที่ชวนให้นึกถึงหีบเดินทางในตำนานของ louis vuitton ด้วยค่ะ ราคาก็เท่าเดิมค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท และอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับในหมวดแว่นที่ราคาเท่ากันเนี่ยก็คือแว่นตากันแดดรุ่น Euphoria ค่ะ เจ้ารุ่นนี้นะคะจะเป็นการรวมเอกลักษณ์ความหรูหราแห่ง louis vuitton นะคะไม่ว่าจะเป็นเลนส์ประทับลาย แอล วี Circle นะคะและกรอบแว่นด้านหน้าเนี่ยก็ประดับด้วยมุก แอล วี และขาแว่นที่ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ louis vuitton ถือเป็นการผสมผสานความย้อนยุคและความทันสมัยไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบผ่านดีไซน์กรอบกลมอันคลาสสิก มีน้ำหนักเบาสวมสบาย เพิ่มความโมเดิร์นด้วยดีไซน์กรอบด้านหน้าแบบเรียบแบนค่ะ ราคาก็เท่ากันเลย หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็เราไปที่หมวดต่อไปกันเลยดีกว่า หมวดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมวดยอดฮิตนะคะที่ใครไปต่างประเทศแล้วก็ต้องสอยเจ้าหมวดนี้กลับมาค่ะ นั่นก็คือผ้าพันคอค่ะสำหรับหมวดผ้าพันคอนะคะ ชิ้นที่มีราคาถูกที่สุดเนี่ยก็คือเจ้ารุ่นนี้เลย ผ้าพันคอโลโก้มาเนียค่ะ เจ้าผ้าพันคอรุ่นโลโก้มาเนียตัวนี้นะคะ ถักทอขึ้นจากการผสมผสานที่อ่อนนุ่มและอบอุ่นของผ้าไหมแล้วก็ผ้าวูลค่ะ โดยใช้เทคนิคแจ็คการ์ดเพื่อสร้างลาย iconic monogram ของ Louis Vuitton ขึ้นมาใหม่ การผสมผสานของเฉดสีอ่อนและสีเข้มทำให้ผ้าพันคอผืนนี้นะคะเป็น accessory ที่ดูดีมีสไตล์และใช้งานได้หลากหลายในทุกๆวันเลย แล้วก็ตัวขอบผ้าพันคอเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยขอบริ้วยาวนะคะ มาด้วยกันถึงสองสีด้วยกันค่ะก็คือสีแดง ruby นะคะแล้วก็สีเทาไข่มุก ราคาของผืนนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะโมสว่าจุดเด่นของตัวนี้นะคะก็คือการที่ใช้งานได้แบบสองด้านค่ะ two tone นั่นเอง วันไหนใส่ชุดสีเข้มเราก็เอาสีเข้มขึ้นมาใช้ วันไหนใส่ชุดสีอ่อนเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งได้เลยสำหรับหมวดต่อไปนะคะ หมวดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมวดยอดฮิตเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือเข็มขัดนั่นเอง เข็มขัดที่ราคาถูกที่สุดของแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ คือเส้นนี้ เข็มขัดรุ่น แอล วี Initial ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเข็มขัดรุ่นนี้นะคะ โดดเด่นด้วยหัวเข็มขัดสีทองเคลือบเงาให้ลุคที่ดูสบายๆค่ะ หัวเข็มขัดตัวอักษรย่อ แอล วี ที่เป็น iconic ดูตัดกับสาย แอล วี Monogram Reverse ที่พลิกโฉมสัญลักษณ์ซึ่งสืบทอดกันมายาวนานของแบรนด์ ออกมาเป็นลูกเล่นที่ดูร่วมสมัย ไอเทมชิ้นนี้แลดูกลมกลืนเมื่อจับคู่กับไอเทมชิ้นอื่นๆจากคอลเลกชันเครื่องหนังค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท เจ้าตัวเข็มขัดต่างๆนะโมสว่าใส่เดี่ยวๆก็สวย หรือว่าใครที่ซื้อแบบเป็นลาย Monogram Reverse มานะ แล้วก็ใส่ pair กับกระเป๋าหรือว่าของชิ้นอื่นๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ดูแบบโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และหมวดต่อมานะคะ เชื่อว่าเป็นหนึ่งหมวดที่หลายๆคนรอคอยแน่นอน นั่นก็คือหมวดเครื่องประดับค่ะ หมวดเครื่องประดับนะ ชิ้นที่ถูกที่สุดนี่โมสว่าสวยแล้วก็คุ้มราคามากๆ ตอนที่แบบว่าหาข้อมูลเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ กดสั่งเลยดีหรือเปล่า นั่นก็คือชิ้นนี้เลย กำไลข้อมือ Historic Mini Monogram ค่ะ เจ้ากำไลข้อมือตัวนี้นะคะ จะทำจาก canvas ที่มีความบางยิ่งขึ้น มีสองโทนชมพูให้เลือกรวมถึงแบบ Monogram Canvas ดั้งเดิมด้วย เครื่องประดับที่เป็นเอกลักษณ์นี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อใช้ Mix and Match และสวมซ้อนกัน เหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญที่สุดเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าสิบ บาทนะคะ มาไปกันต่อเลยนะคะ เกือบจะหมดแล้วเหลืออีกสองหมวดสุดท้ายค่ะ หมวดนี้เนี่ยราคาก็จะยิ่งถูกลงมาอีกนะคะ นั่นก็คือหมวดของ small leather goods นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยใบที่เข้ารอบราคาถูกที่สุดก็คือใบนี้เลย เป็นกระเป๋าใส่บัตรหรือว่า card holder นะคะ กระเป๋าใส่บัตรใบนี้นะคะบอกได้เลยว่าสุดชิคนะคะ แต่ว่าเรียบหรูรุ่นนี้มาในลาย monogram canvas และสามารถใส่ลงไปในช่องกระเป๋าได้อย่างง่ายดายเลย โดยที่สามารถใส่บัตรเครดิต บัตรโดยสารหรือว่านามบัตรได้ถึง สาม ช่องด้วยกัน วัสดุที่ใช้นะคะในรุ่นของที่ราคาถูกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แต่ก็แน่นอนว่าเขาจะเป็นวัสดุที่เป็น เอ่อ canvas เคลือบนะคะ ก็จะมีทั้งเป็น monogram เอ่อ reverse นะคะ แล้วก็เป็น monogram ทั้งหมด ลาย damier นะคะ หรือว่าจะเป็นพวก monogram ที่ผสมกับหนังด้วย แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย อยากได้ราคาที่มันประมาณนี้เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันโอเคเนี่ยโมสว่าก็สวยแล้วก็สมราคาค่ะ และของที่ราคาถูกที่สุดที่สุดที่สุดของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ มาจากหมวดน้ำหอมนั่นเอง ใครที่อยากจะซื้อของขวัญนะคะ เล็งไว้เลยว่าอันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในหนึ่งใน list ของคุณที่สามารถซื้อได้แล้วก็คนรับเนี่ยเขามีความสุขแน่นอน ก็คือน้ำหอมรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหอม e r d u p Song โดยที่มาในขนาดของขวด refill นะคะ อยู่ที่ สี่คูณศูนย์จุดสองห้า ออนซ์นั่นเองค่ะ น้ำหอมของกลิ่น e r d u p Song ตัวนี้นะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากการหลบเร้นสู่ทุ่งดอกไม้ที่แสนงดงามแห่งเมืองกลาสนะคะ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ ถูกปรุงขึ้นโดยคุณแจ็คคาวาเรียเบลูทรูตนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงน้ำหอม ได้รวบรวมหมู่มวลดอกไม้อันแสนสดชื่นเข้าไว้ในห้วงเวลาที่แสนพิเศษนี้ค่ะ ถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบว่าแนวดอกไม้หอมๆหวานๆแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ยังให้กลิ่นที่แบบมีความ elegant อยู่ในนั้นด้วย แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องถูกใจคุณแน่นอนนะคะ เพราะนี่คือน้ำหอมที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและความเจิดจรัส เปี่ยมล้นไปด้วยการมองโลกที่สดใส ราคาของน้ำหอมชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มาเป็นเซตเลยนะ ใครที่มองหาพวกของขวัญที่อยากจะมอบให้คนพิเศษเนี่ย แล้วก็อยากได้ของแบรนด์เนม แต่ว่างบไม่สูงมาก อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่คุณสามารถเก็บเอาไว้ใน list ได้เลยเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะ อยากให้โมสเนี่ยไปส่องแบรนด์อื่นอีกไหมว่ามีของที่ถูกที่สุดในแบรนด์นั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าอยากให้โมสไปทำของถูกที่สุดของแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ต่อไปค่ะ และในช่องของโมสนะคะ คุณสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะ โมสมี trick เกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็เรื่องราวเจาะลึกแบรนด์เนมแบบนี้นะ หลายอย่างเลยที่มันจะเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนนะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยโมสจะเอาเรื่องอะไรที่มันเด็ดๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้เนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณอีก ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งได้เลยค่ะ โมสบอกได้เลยว่าโมสขอบคุณมากๆเลยนะ ทุกๆกำลังใจนะคะที่กดติดตามกันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันตลอดเลย happy มากๆค่ะทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนดูเยอะมากๆเลยเนาะ แต่ว่าไม่ได้กดติดตามกันอาจจะลืมเนาะ วันนี้เนี่ยมาดูคลิปนี้กันแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้โมสได้นิดนึงแล้วกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Adios.
<laughs>